สวัสดีครับทุกคน A and N Channel ครับ เอ่อวันนี้นะครับจะมาต่อยอดในส่วนของการไปพบหมอมีบุตรยากนะครับของผมแล้วก็แฟนเนาะ อ่าวันนี้ที่มาคนเดียวก็เพราะว่าผมจะมาเล่าปัญหาในส่วนของผมนะครับ ก็คืออ่า โดยหลักๆแล้วเนี่ยคือตัวผมเองนะครับที่ที่มีปัญหาในเรื่องของ อ่าน้ำเชื้อไม่ไม่แข็งแรงนะครับ ไม่ว่ายไปข้างหน้านะครับ น้ำน้ำเชื้อน้อยด้วยนะครับ ก็จะมาเล่านะครับในส่วน ในกึ่งกึ่งความรู้แล้วก็กึ่งวิชาการนิดหน่อยนะครับ ทุกคน ก็ปัญหาของฝ่ายชายเนี่ย ก็บางคู่นะครับก็ คือบางคู่ก็จะมีที่มีปัญหาที่ผู้ชายผู้หญิงปกติ บางคู่ก็ ผู้หญิงมดลูกไม่ปกติ แต่ว่าผู้ชายปกตินะครับ ส่วนบางคู่ก็มีปัญหาทั้งสองนะครับ ก็ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่กรณีนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยผมจะมาในมาแลกเปลี่ยนนะครับ มาพูดคุยในส่วนของผมเองนะครับ อยากมาแชร์ อยากมาเล่าให้ฟังครับทุกคน ก็เผื่อท่านสุภาพสตรีที่เข้ามาฟังหรือว่าท่านสุภาพบุรุษที่เข้ามาฟังเผื่อมีอาการแบบผมเนาะ ก็สำหรับคนที่มีคู่แล้วแล้วอยากมีลูกนะครับ ทุกคนก็หลังจากหนึ่งปีที่แต่งงานกันแล้วอ่ะแล้วก็ปล่อยปล่อยมีลูกอะครับ เกินหนึ่งปีก็ถือว่าท่านเข้าสู่ภาวะมีบุตรยากแล้วนะครับ ก็ปัญหาที่น้ำเชื้อน้อยเนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่ได้เกิดจากที่ผมจะเล่าวันนี้เพียงอย่างเดียวมันอาจจะเกิดจาก สาเหตุอื่นด้วยนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของการกินเหล้าสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในส่วนตัวของตัวผมเนี่ยคือ ไม่ได้มีในส่วนนี้นะครับแต่จะมีในส่วนของ อ่าเส้นเลือดขอดที่ถุงอัณฑะครับทุกคน นะครับปัญหาของผมก็คือ อ่าเส้นเลือดขอดที่ถุงอัณฑะนะครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ต้องเท้าความก่อน ก็ในช่วง มัธยมปลายเนี่ยผมไปออกกำลังกายผิดวิธีนะครับ ด้วยความคึกคะนองของวัยรุ่นแล้วก็ ความไม่รู้นะครับไม่รอบรู้ในเรื่องของการออกกำลังกายคือออกแบบผิดๆนะทุกคนนะครับโดยการไปกระโดด ก็คิดว่าคือในในในความคิดของตัวเองเนี่ยคืออยากสูง ก็เลยไปกระโดดกระโดดอะไรสูงๆคือกระโดดแล้วก็กระโดดคว้ากระโดดคว้า ก็คิดสภาพในส่วนของอ่า อัณฑะนะครับของของผู้ชายของเราก็คือเดี๋ยว เอาง่ายๆเนาะก็คุยๆกันเลย ผมขออนุญาตเรียกว่าไข่แล้วกันนะทุกคนนะ ก็ ทุกคนก็มีเหมือนกันนะครับก็คือจะ ไม่ได้มีการเคอะเขินอะไรหรอกนะเดี๋ยวผม คุยให้มันแบบเข้าใจง่ายๆโดยที่แบบไม่ได้ใช้ภาษาทางการเท่าไหร่นะครับผมขออนุญาตใช้คำว่าไข่แล้วกันเนาะโอเค ก็คือเวลาเรากระโดดเนี่ยเราไม่รู้ว่าไข่ของเราเนี่ยคือมันมันจะกระทบกระเทือนอะไรส่วนไหนยังไงไหมนะครับอันนี้ให้ให้ให้เราจินตนาการไปเนาะเวลาเรากระโดดเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมผมจะผมจะวาดภาพไปด้วยนะครับ ก็คือมันจะลักษณะอย่างนี้นะครับ เวลาเรากระโดดเนี่ยมันก็อย่างนี้นะทุกคนกระโดดแล้วมันคืออย่างเงี้ย นะครับ คือกระโดดขึ้นแล้วเวลาลงมันก็กระทบกระเทือนอยู่แบบนี้ครับ ถึงแม้ว่าเราจะใส่กกนอยู่ แต่ด้วยแรงที่เรากระโดดขึ้นกระโดดลงเนี้ยครับบ่อยๆทีๆบ่อยๆทีๆนะครับมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย มันเลยทำให้ ตรงไข่เราอ่ะมันได้รับผลกระทบ อันนี้คือ ลักษณะของ ลักษณะปกตินะครับก็คือไข่ไข่ทั้งสองข้างเนี่ยซ้ายขวามันจะเท่ากันอันนี้เป็นเส้นเลือดนะครับคืออสุจิเนี่ยผลิตจากตรงตรงอัณฑะตรงไข่ของเรานะครับทุกคน ผลิตอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้น่ะจากที่มันเคยเท่ากันเรากระโดดอยู่ไปนึงมันไม่ลงตามมันเลยทำให้ อ่าเกิดการอักเสบ เลือดไหลเวียนไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นเลือดขอดเอ่อทุกคนลองจินตนาการสายยางที่มันพับมาทุกคน สายยางที่มันพับมาเนาะแล้วน้ำน้ำมันไม่สามารถที่จะเดินไปได้อะ มันก็พองขึ้นนะครับ เนี่ยขออนุญาตวาดตรงนี้นะครับ มันก็จะม้วนอยู่อย่างเงี้ยทุกคนมันก็จะพองพองพองขึ้นอย่างเงี้ยคือมันมันมันจะไหลมันจะไหลเวียนไม่ได้ครับมันก็เลยพองขึ้นมันก็เลยขอดขอดอยู่อย่างเงี้ย นะครับ ซึ่งท่าน ผู้ชายเนี่ยเราสามารถเช็คได้นะทุกคนนะ สำหรับท่านที่ อาจจะ ยังไม่ได้ไปพบหมอเนาะ ก็คือเราสามารถคำ คำได้จากส่วนบนนะครับ อันนี้ไข่ ขยับขึ้นมานิดนึงนะครับยังยังยังไม่ต้องมาถึงน้องชายเรานะขยับขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็จับจับดู จับดูได้นะครับอันนี้คือผมจะมาเล่าแบบไม่ได้เซ็นเซอร์อะไรนะ แล้วก็จับดูได้ว่ามันมันมีอาการบวมๆหนึบๆไหม ถ้าเป็นเส้นๆน่ะไม่เป็นไรนะครับอันนี้คือปกติเราจับดูปุ๊บมันจะเป็นแบบ พองๆอยู่นะครับมันจะเป็นหนึบๆนะครับทุกคน ถ้าเราถ้าเราจับดูนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย ผมก็เลยคิดออกผมก็เลยคิดได้เลยเลยคิดย้อนกลับไปว่าเอ๊ะ อาการเส้นเลือดขอดเนี่ยตอนที่ผมเป็นใหม่ๆเนี่ยผมจะ อัณฑะมันจะบวม ไข่อะไข่จะบวมเลยนะครับบวมแบบแล้วมีไข้เลยเป็นบ่อยมากตอนที่ตอนที่มัธยมปลายคือเราไม่มีความรู้ไง แล้วเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอะไรอย่างนี้เป็นผลต่อมาในเรื่องของการมีบุตรยากของเรา จนมาถึงปีห้าแปดนะครับผมแต่งงาน ปีห้าแปดผมแต่งงานแล้วก็ หลังจากแต่งงานก็ไม่ได้คุมกำเนิดครับทุกคนเพราะว่าอยากอยากได้อยากอยากมีลูกเลยนะครับคือทำการบ้านทุกๆช่วงไข่ตกนะครับก็พวกเราก็พอพอจะมีความรู้ในเรื่องของการนับวันอะไรต่างๆเพราะว่าก็อยู่สายสาธารณสุขนะทุกคนนะก็ ในทุกช่วงไข่ตกเนี่ยเราก็จะนับวัน ทำทุกวิถีทางทำทุกอย่าง พอผ่านไปหนึ่งปีกว่าๆจะสองปีแล้วเอ๊ะทำไมเรา เราถึงไม่มีลูกสักทีนะครับ ก็เลยตัดสินใจไปหาหมอที่แรกเลยเนี่ยคือศูนย์อนามัยที่ ศูนย์อนามัยที่เจ็ดนะครับ อยู่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะครับตรงนั้นคือตอนเขาเป็นศูนย์อนามัยแม่และเด็กอยู่ เขายังเขายังไม่ปรับเปลี่ยนเนาะตอนนั้นก็เลยไปตรวจน้ำเชื้อที่นั่นนะครับตรวจสเปิร์มที่นั่น ปรากฏว่าสเปิร์มมีแค่ห้าล้านตัวทุกคน ตกใจมาก แล้วว่ายอยู่กับที่ นะครับรูปร่างผิดปกติ นะครับคือโดยปกติแล้วมันมันต้องมีประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะสี่สิบล้านตัวขึ้นถ้ามันในเกณฑ์ปกตินะทุกคน อันนี้คือ คือมันมีข้อมูลแต่ว่า ผมผมจำไม่ได้นะครับมันมีข้อมูลในการตรวจอยู่นะครับเขาจะบอกว่าค่าปกติอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้ คุณหมอก็บอกว่าโอ้โหน้ำเชื้อน้อยมากเลยนะ ทีนี้ก็เลยแบบไปหาสาเหตุว่า เอ๊ะเป็นที่อะไรคุณหมอก็เลยอ่า แนะนำว่าอ่า คุณอาจจะเป็น เส้นเลือดขอดหรืออะไรในในถุงอัณฑะหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือที่คุณหมอที่ศูนย์อนามัยเขาแนะนำนะครับผมก็เลยเอะใจเลยว่าเอ๊ะ ก็เลยนึกถึงได้นึกได้โอ้ผมเคย ผมเคยเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็เล่าให้คุณหมอฟังในเรื่องของการมีอาการที่ถุงอัณฑะทุกคน หมอก็เลยแนะนำให้ไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์ ก็ไปแผนกศัลยกรรมชาย คุณหมอก็คลำคลำของเราเลย คลำคลำตรวจตรวจดูแล้วก็ อัลตราซาวด์ ด้วยนะครับ ดูต่างๆคุณหมอก็เลยว่าเออเราเป็นเส้นเลือดขอดเส้นเลือดขอดมันมันมันส่งผลต่อ สเปิร์มเรายังไงนะครับก็คือที่ผมวาดให้ดูเนาะ มันขอดอยู่ตรงนี้แล้วทีเนี้ยมันทำให้เกิดความร้อนเพราะว่าเลือดมันไหลเวียนไม่ได้นะครับ มันขอดอยู่ช่วงบนนะครับอันนี้ไข่เรานะ มันขอดอยู่ช่วงบนแล้วทำให้น่ะเลือดมันเอ่อเลือดมันไหลเวียนไม่ได้มันเลยเกิดความร้อน พอร้อนปุ๊บเวลาผลิตออกมา อ่า น้องเปิร์มเราเนี่ยก็จะตายบางส่วน ถ้าไม่ตายมันก็จะแบบไม่แข็งแรงทันทีเลยนะทุกคน ออกมาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เลยคุณหมอก็เลยนั้นว่าคือ ผ่าตัด ดูไหม ก็เลยถามว่าผ่าตัดยังไงทำวิธีการรักษา ผ่าโดยการตัดเอา ตรงนี้ออกเลยทุกคน ตัดตรงนี้ออกแล้วก็มัดเส้นเลือดที่ติดกับตรงไข่ตรงนี้ไว้อีกด้านหนึ่งแล้วก็เส้นเลือดที่หย่อนลงมา วัดวัดอ่า มัดไว้อีกด้านหนึ่งนะครับผมวาดภาพให้ดู นี่ครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้หลังจากตัดออกแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ส่วนที่หย่อนลงมาจากร่างกายนะครับ จากส่วนบน อันนี้ที่เชื่อมกับไข่เรานะครับ ผ่าประมาณปีไม่ห้าเก้าก็หกศูนย์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ก็นานแล้วนะครับ ผ่าแล้วทีนี้มันก็เลยมีอาการบวม ก็ผ่านไปหลายหลายเดือนมันไม่ยุบสักทีนะ ตอนนี้ปัจจุบันก็ยังไม่ยุบนะทุกคน มันก็ยังเป็นไข่เป็ดไข่ไก่อยู่ คุณหมอบอกว่ามันเป็นถุงน้ำมันก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรหรอก แต่ถ้าเราไม่ไม่สบายใจ เราก็มาผ่าตัดอีกรอบนึงเพื่อจะดูดน้ำหนองน้ำเลือดที่คั่งอยู่ใน คุณหมอก็บอกว่าถ้าไม่สบายใจก็มาผ่าอีกรอบนึงนะครับ แต่ ท่านก็บอกว่าก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อสเปิร์มเรามากมาย เพราะว่ามันมันเป็นแค่ถุงน้ำมันไม่ได้มีความร้อนอะไร ระหว่าง ที่ คุณหมอ follow up เนี่ย คุณหมอนัดนัดไปนัดไปดูอาการเนี่ย ตอนนั้นผม ระหว่างนั้นนะครับ ผมได้ไปทำการตรวจอสุจิเพิ่มเติม หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จ ผมก็ตรวจอีกสองรอบ ปรากฏว่า จากห้า จากห้าล้านเพิ่มมาเป็น สิบล้านนะครับ สิบล้าน ครั้งแรกหลังจากที่ ผ่าตัดเสร็จ ผลสเปิร์มก็เพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณสิบหกล้านนะครับโอ้ก็โอเค ถือว่าโอเคนะครับ ทีนี้ ก็เลย คุณหมอก็ไม่ได้นัดละ เราก็ปล่อยเลยตามเลยไป ก็มา ก็มาทำการบ้านเหมือนเดิม กลับมาทำการบ้านเหมือนเดิมนะครับ ทุกๆเดือนที่ไข่ตกก็กลับมา ก็ไม่ท้องอีก ก็เลยตัดสินใจนะครับ ไปพบหมอ อีกที่คลินิกนะครับ เพราะว่าไปศรีนครินทร์มันต้องลางานไปนะครับ เพราะว่ามันมีคลินิกนอกเวลามีเฉพาะอังคารกับพฤหัสอย่างเงี้ยครับทุกคน ก็เลยไปคลินิกข้างนอก ก็ไปทำอ่า ไอ ยู ไอ ก็คือการผสมเทียมนั่นแหละ นะครับ อยู่ที่คลินิกที่ขอนแก่นสองรอบ แล้วก็คลินิกที่กาฬสินธุ์อีกสองรอบ ก็ยังไม่ อ่า ก็ยังไม่สำเร็จนะครับ ก็เลยเป็น เหตุให้ไปหาหมอเพื่อจะทำเด็กหลอดแก้วอย่างที่ อี พี หนึ่ง ผมได้กล่าวไว้นะครับ ใน อี พี ต่อไปนะครับ ผมจะมาเล่าประสบการณ์ในในส่วนของการทำ ไอ ยู ไอ หรือว่าการผสมเทียมนะทุกคน เดี๋ยวผมจะมาเล่ากับแฟนนะครับสองคนว่ามาแชร์ให้ฟังนะครับว่าเราทำอะไรยังไงบ้าง มาเผื่อ เผื่อท่านที่กำลังแบบมีปัญหาภาวะมีบุตรยากแล้วยังไม่ไปหาหมอ ก็ฟังไว้เป็นแนวทางก่อนไปก็ได้นะครับทุกคน ก็วันนี้ผมมาเล่าในส่วนของปัญหาผู้ชายนะครับ ก็คือ ผมเองนี่แหละนะครับ ไม่ได้อ่า ไม่ได้เขินไม่ได้อะไรนะ คือเล่าเลยนะครับ ก็เผื่อเป็นความรู้นะครับสำหรับ ท่านผู้ชายท่านไหนที่ ประสบปัญหาภาวะน้ำเชื้อน้อยนะครับ อาจจะเป็นเหมือนผมนะครับ ก็ผมก็ได้ผ่าตัดมาแล้วนะครับ ก็ที่เขาผ่าก็แผลแผลแผลไม่ใหญ่นะทุกคนประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ความยาว เขากรีดตรงเนิน เนินหัวหน่าวอ่ะอ่ะตรงนั้นแหละนะครับ ตรงที่มีแล้วก็คือเขาก็จะแหวนไปก็ตัดออกเลยนะครับ เหมือนตัดไส้ติ่งอ่ะ ตัดแล้วก็ผูกไว้คนละด้านของผมที่ผมเล่าไปนะครับ ก็วันนี้ถ้าเกิดเล่าเล่าไปหมดนะครับ ก็คลิปก็อาจจะยาวไปนะครับ ตอนนี้ก็ สิบกว่าจะยี่สิบนาทีแล้วนะครับ คลิปอาจจะยาวนะทุกคนเนาะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะทุกคน เรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ ท่านไหนที่ มี ข้อมูลดีๆนะครับ ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์นะครับใต้คลิปผมได้นะนะครับ ทุกคนนะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สาธุ สาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย